สวัสดีนะคะเพื่อนๆแม่หมอหายไปหลายวันเลยนะคะวันนี้แม่หมอหยิบไพ่สำรับนี้ไว้เวอร์ซ่าทาโร่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะมาใช้ในพลังงานในส่วนของเขาเนาะ topic วันนี้แม่หมอยังไม่รู้เลยอะว่ามันจะใช้ชื่อ topic ว่าอะไรเดี๋ยวเราอ่านไปเรื่อยๆแล้วเราคงจะได้หัวข้อนะคะอันนี้จะเป็นสำรับที่ใช้สำหรับอ่านความรู้สึกของคนที่คุณนึกถึงนะคะไม่ว่าคนที่คุณนึกถึงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะสำรับนี้นะคะเป็นไพ่หน้าหลังส่วนพลังงานของเพื่อนๆจะใช้สำรับนี้นะคะในการอ่าน พลังงานของเพื่อนๆ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนึกถึงหน้าเขานึกถึงคนที่คุณกำลังอยากรู้ความรู้สึกของเขาอะนะคะถ้าใช่พลังงานก็ ดึงพลังงานกันไปเนาะแม่หมอไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> แต่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่แล้วเราอย่าไปฝืนแล้วกันนะว่าอันนั้นคือของของเราถ้ามันจะดีหรือไม่ดีก็ ก็อย่างที่แม่หมอพูดทุกคลิปแหละถ้ามันตรงมันก็จะต้องตรงประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะอะมันไม่ใช่เราก็อย่าไปฝืนนะนะคะคราวนี้พลังงานในส่วนของเขาบุคลิกของเขาเป็นยังไงนะคะหรือเขากำลังคิดและรู้สึกอะไรอยู่ในเวลานี้เขาเป็นคนโอ๊ยคันคันคัน <laughs> เขาเป็นคนธาตุลมได้อะนะคะมิถุนตุลกุมได้เขาเป็นคนที่เคยบล็อกคุณไปหรือตัดความสัมพันธ์คุณไปนิ่งอยู่ในแบบอยู่ก็นิ่งหายไปบางคนบล็อกกันหรือบางคน ปิดกั้นความรู้สึกถ้าไม่ได้บล็อกกันในสื่อโซเชียลนะไม่ได้บล็อกข้อความไม่ได้ทะเลาะกันจนขั้นบล็อกหรืออะไรเงี้ยเขาปิดกั้นความรู้สึกพยายามไม่ส่องพยายามไม่นึกถึงคุณพยายามไม่ดูคุณจากสื่อโซเชียลหรือไม่มาเจอคุณไม่มาพบหน้าพยายามหนีพยายามหลบเป็นคนธาตุลมได้นะมิถุนตุลกุมได้เป็นคนที่ อารมณ์รุนแรงถ้าเป็นคนไม่พูดไม่พูดเลยนิ่งเงียบแต่ถ้าพูดเมื่อไหร่ปากปากร้ายอยู่ พูดแล้วเจ็บพูดเป็นคนสองบุคลิกได้นะคะเป็นพวกมิถุนตุลกุมเป็นคนธาตุลมนั่นแหละหรือจะเป็นคนที่ลักษณะของคนที่แบบ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายอะนะคะอ่ะแล้วเขาเป็นคนยังไงอีก พลังงาน นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันล่วงไปเดี๋ยวแม่หมอเก็บแป๊บค่ะไพ่ที่ล่วงมาจะเป็นไพ่ของ Page of Wands เนาะเป็นคนที่เกี่ยวกับธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูได้เป็นคนที่ตอนนี้นะเป็นเห็นไหมผู้ชาย หุ่นซิกแพคเต็มเลยเป็นคนที่มีไฟตอนนี้กำลังกลับมามีไฟในการออกกำลังกายก็ได้หรือว่ากลับมาดูแลสุขภาพตัวเองรักษาหุ่นก็ได้คนที่คุณนึกถึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะอาจจะแก่กว่าบวกลบ สองสาม ปีหรือว่าอย่างมากๆไม่หมอว่าไม่น่าเกินห้าปีนะพลังงานนี้นะคะได้อยู่นะรุ่นราวคราวเดียวกันนะอ่ะหรือไปเจอกันในสถานที่ออกกำลังกายก็ได้แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ เขาคนนั้นของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บอารมณ์และเก็บความรู้สึก เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆ ฆ่าได้อย่าไม่ได้ เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาได้ เป็นคนไทยในต่างแดนได้ เป็นคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้ เป็นคนในเครื่องแบบได้ สจ๊วตนักบิน ทหารตำรวจได้หมดนะคะ หรือคนที่มีตำแหน่งที่อยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่จริงจังซีเรียสเวลาทำงานนะคะ คราวนี้พลังงานที่ ที่เขาเอ่อในวันนี้ละกันเขารู้สึกยังไงกับเรา ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขามองคุณเป็นแบบไหนสำหรับคนที่อาจจะบล็อกกันไปแล้ว หรือว่า คุยกันน้อยลง หรือว่าเขาบล็อกความรู้สึกบล็อกใจอะเพราะเหตุผลอะไรที่เขาทำแบบนั้นเนาะอ่ะเรามาดูซิ คนคนนี้ Page of Swords เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามปิดกั้นไม่บล็อกไม่พูดไม่คุยกับคุณหรือว่า ทำเป็นไม่สนใจแต่จริงๆแล้วเขาอดส่องคุณอดดูคุณไม่ได้นะคนคนนี้ถ้าได้คุยกับคุณนะเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเถียงกับคุณชอบ เมื่อก่อนน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ยอมกันนะเป็นคนที่ ชอบทำให้ทะเลาะกันหงุดหงิดเจ้าอารมณ์นะเนี่ยคนนี้ บางคนมีพลังงานของคนที่ เด็กกว่าได้หรือคนที่ เป็นคนที่ สภาพลักษณะนิสัยอะคือออกจะแนวเด็กเอาแต่ใจตัวเองอะเหมือนกับคนที่ไม่ยอมคนอะแต่ค่อนข้างแบบใช้อารมณ์อะหรือไม่ถ้าไม่ใช่เด็กกว่าก็จะเป็นคนลักษณะที่ทำตัวเป็นเด็กนิสัยเด็กกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาส่องคุณแล้วทำไมหรอหรือบางคนเนี่ยมีการคำพูดอะไรที่หงุดหงิดชวนทะเลาะกันแล้วก็ทำให้เงียบหายกันไปเพราะว่าด้วยความที่คุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ นะคะแล้วก็ Wheel of Fortune เกิดขึ้นแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอะ สงสัยว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมีไพ่พลังงานของผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมีผู้ชายสองคนอารมณ์ประมาณว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขาก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเขาพยายามปิดกั้นความรู้สึกตัวเองเพราะว่าเขาไม่อยากเข้ามาในความสัมสัมสัมพันธ์ระหว่างคุณเพราะว่าแม่หมอมองว่าเขากำลังสงสัยว่าคุณน่ะมีคนคุยคนอื่นหรือว่าไปคบใครแล้วหรือยังเขาเหมือนกับเขาไม่อยากก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยแล้วก็ให้คุณเป็นฝ่ายที่เลือกเขาว่าอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นตัวเลือกของคุณนะนะทำไมแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นหรือว่าหรือว่าพลังพลังงานอีกอย่างที่แทรกเข้ามาก็คือเหมือนกับ Wheel of Fortune นะคะปกติจะหมายถึงพลังของจักรวาลหรือพลังของโชคชะตาเนาะเหมือนกำลังดึงดึงเขาเข้ามารับผิดชอบต่อการกระทำในอดีตที่เขาเคยทำทิ้งไว้อะมันเหมือนมีเรื่องของกฎแห่งกรรมเข้ามานะเนี่ยมันเหมือนมีลักษณะของการที่ต้องต้องชดใช้อะไรบาง แม่หมอมีความรู้สึกว่าพลังงานของเขาน่าสนใจมากๆเลย มันเหมือนเป็นพลังงานการที่แม่หมอเคยทำคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับโชคชะตาและวิบากกรรมอ่ะ แม่หมอว่ามันยังไปได้อีกนะ หรืออาจจะเป็น อี พี ต่อจากเป็น อี พี สี่ ก็ได้เนาะ แม่หมอจะเรียกเป็น อี พี สี่ แล้วกันเนาะ ว่ามันเหมือนกับเรื่องของวิบากกรรมนะเนี่ยมันมันวนกลับมา แล้วตอนนี้เขากำลังคิดมากคิดเยอะนะ ในความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าเป็นเป็นพลังงานของคนที่จบหรือทะเลาะกันไปแล้วก็ขาดการติดต่อหรือบล็อกใจบล็อกมีระยะทางต่อกันนะนะ แล้วตอนนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าพอเขาส่องคุณแล้วอ่ะเขาสงสัยว่าคุณน่ะมีคนอื่นแล้ว เพราะว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่ดูดีเนาะในสายตาอย่างเงี้ย คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เนาะเขาจะมองว่าคุณเอ๊ะมีตัวเลือกมีคนเข้ามาคุยเยอะแยะหรือเปล่า แล้วเขาเนี่ยกลับเข้ามาเขาจะทำให้เขาเสียใจไหมแล้วเขาคุณจะเลือกเขาไหมแล้วมันเหมือนกับมีบางอย่างที่ทำให้เขาคิดมากคิดเยอะอะค่ะ มันเป็นวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่ที่เขาต้องชดใช้อะแม่หมอขยาย พลังงานของเขานิดนึงทำไมอ่ะมันเนี่ยมันเหมือนกับมีพลังงานของการสอดส่อง The Hermit เขาเงียบหายไป เขานิ่งเขาอยู่ใน safe zone ของตัวเอง ตอนนี้เขารู้สึกว่า เอ่อ The Chariot นะนะคะ อยากวนกลับมาในความสัมสัมสัมพันธ์นี้ค่ะ เขารู้สึกว่า เอ้ยทำไมตอนนี้คุณดูมีคุณค่า หรือดูก้าวหน้าก้าวไกล หรือเป็นลักษณะของคนที่มีความมั่นคง จิตใจที่นิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อน คุณรู้สึกคุณมีความสุขได้อยู่ตัวเอง เขาสงสัยว่าเขาคุณน่ะยังเก็บเขาไว้ในใจหรือเปล่า เขายังมีความสำสำคัญกับคุณไหมอะนะคะ โดย Chariot มันจะมีการได้วน ถ้าสำหรับสำหรับใครที่เป็นชาวต่างชาติที่ดีลกันอยู่อะเนาะคนที่ชาวที่คนที่คุณนึกถึงอะถ้าเป็นชาวต่างชาติมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอหน้าพบหน้ากัน หรือว่าเขาบินมาหาหรือว่าเดินทางมาหา หรือคนทางไกลมีโอกาสที่จะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าแม่หมอเคยดูคลิปหนึ่งเนาะที่มันเกี่ยวกับการที่ถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะต้องส่งเขากลับมารับผิดชอบต่อการกระทำในอดีต ถ้าเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่วิ่งตามเขามาตลอดช่วยเหลือดูแล อาจจะไม่ต้องถึงขั้นช่วยเหลือดูแล แต่ว่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นคนที่เป็นฝ่ายตามฝ่ายทุ่มเทฝ่ายอะไรเงี้ย มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะถึงเขาจะหนียังไงเขาหนีไม่พ้นน่ะ มันเหมือนกับเรื่องนี้เป็นเรื่องของโชคชะตาดึงกลับมาต่อให้เงียบหายเป็นนายแค่ไหนกี่ปีกี่เดือนก็แล้วแต่คนคนนี้จะต้องวนกลับมาเพื่อที่จะมาทำบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่เคยทำเอาไว้ เขาอยากที่จะกลับมาขอโทษ คุณมันมีบางอย่างที่เขาติดค้างสิ่งที่เคย เขาติดค้างสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้ให้แก่เขาอะแล้วเขาที่ผ่านมาเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ที่ทำร้ายคุณนะคะแล้วตอนนี้เขาเหมือนกับถึงเวลาที่เขาคิดได้คิดออกคิดเป็นแต่เขาอาจจะกลับมาในจังหวะที่ไม่เหมาะสมเท่าที่ควรเพราะว่าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแม่หมอมองว่าคุณเคยเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาแต่ว่าเขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วณเวลานั้นซึ่งตอนนี้เขา สงสัยว่าแม่หมอต้องให้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่นะเนี่ยเนาะเพราะว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาติดค้างคุณอะไรบางอย่างไว้หรือบางคนมีของขวัญจะให้เพื่อความขอโทษหรือการขอโทษอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้หยิบยื่นหรือสิ่งทำอะไรให้เหมือนกับว่าช่วงเวลาหนึ่งอะ คุณเคยเคยเข้าไปในความสัมพันธ์ของเขาแล้วเขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้วณเวลาเนี้ยพอวันที่เขากลับมามันเหมือนเป็นการย้อนกลับกันอะเหมือนกับว่าสิ่งที่เขา ที่คุณเคยไปตกในสถานการณ์ที่ไปอยู่ในความสัมพันธ์เขานะณเวลาเนี้ยเขาจะกลับมาในจังหวะที่ เขาเองอาจจะต้องเป็นคนที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณมีของคนของคุณหรือว่า คนของคนใหม่ไปแล้วหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเขาต้องมานั่งรอคอยคุณบ้างแล้วอ่ะแม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวสงสัยแม่หมอจะพูดได้แค่ อี พี สี่ ก่อนแล้วเดี๋ยวไป อี พี ห้า วันเอ่อช่วงเวลาที่แม่หมอว่าจะอัดเพิ่มให้นะคะ เนี่ยมันเหมือนกับเขากำลังคิดจะกลับมาเขารู้สึกว่าเขาจะจุด